สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวไฟหน้า แอล อี ดี นิดนึงนะครับมีเพื่อนๆนะครับ สนใจสีเทามากเลยนะครับตอนนี้ คือตัวนี้รถที่ร้านนะครับสีเทาขาดตลาดนะครับแต่สีอื่นมีครบทุกสีเลยนะครับแต่สีเทาตอนนี้ต้องจองนะครับเพื่อนๆก็ใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับร้านสงเกษตรยนต์นะครับหน้า เทคโนราชภัฏนะครับ ถ้ามาจากในเมืองนะครับจะอยู่ให้มองซ้ายมือนะครับเลยปตทนะครับถ้ามาจากจอหอให้มองขวามือนะครับ เลย ไหนบ้านเกาะนะครับ มานิดเดียวนะครับไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็เห็นแล้วนะครับอยู่โค้งร้านใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับณวันที่ยี่สิบแปด เดือนสิบสอง หกสี่นะครับสองห้าหกสี่นะครับ ตัว Top นะครับจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับมีขาวแดงนะครับมีเทาดำนะครับน้ำเงินแดงดำแดงมีสีเทาสีเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นเบาะสีดำนะครับนอกนั้นเป็นสีแดงหมดเลย ก็รูปทรงดีไซน์คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ก็จะพูดให้คร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่า หลายๆท่านคงดูบ่อยแล้วล่ะนะครับสำหรับเวฟ แอล อี ดี นะครับเวฟหนึ่งสองห้า แอล อี ดี ครับแต่ว่าถ้าไม่ถ่ายเลยนะครับเพื่อนๆก็จะถามคอมเมนต์นะครับ มาถามว่าราคาอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ นี่จุดเด่นของมันก็จะมีไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ หรี่หรือว่า ไฟ daytime running light running light ไม่หรือเปล่าไม่รู้นะไฟ daytime นะครับอะไรประมาณนี้แหละนะครับเห็นเขาเรียกเรียกกันนะผมไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่นะครับ สองหลอดนี้นะครับเป็นหลอดมีไส้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ตรงกลางนะครับแบ่งไฟเลี้ยวอ่ะ เป็นสีชุบโครเมียมนะครับ นี่ครอบด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับบางโคนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเทา โช้คหน้าเป็นสีบรอนซ์นะครับปั๊มเบรกเป็นสีเทานะครับออกเทาๆนะครับตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับใส่ เอาไปเจาะใส่เป็น บี หนึ่ง หรือเปล่าผมน่าจะ บี หนึ่ง นะเห็นวัยรุ่นทำกันเยอะนะครับเอาปั๊มแท้นี่แหละครับไปทำนะครับสวยมากบอกเลยนะครับ กำลังฮิตเลยตอนนี้นะครับ หรือว่าใครสนใจอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมหาให้ได้นะสำหรับอะไรพวกนี้นะครับ ล้อแม็กก็เป็นห้าก้านนะครับสีดำนะครับ ขนาดยางหน้านะครับเบอร์เจ็ดสิบ ทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Honda ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีครอบแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำเงาเลยทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็สายแดงๆตัวนี้เป็นสายแบตเตอรี่นะ เพราะว่าแบตเตอรี่จะอยู่จุดนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามหลายคนอยู่นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นอ่าระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มีสี่เกียร์นะครับ มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ เบาะ ครอบหน้าเบาะนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยดำเงาตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ บังลมตัวหลังนะครับ กุญแจก็เป็นล็อกสองชั้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะ กันร้อนท่อเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ เงาเงาเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นสติกเกอร์ ตัวนี้เป็นชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนูนนะครับ เราก็จะมีสติกเกอร์หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นแบบเรียบนะ คนที่ไม่ชอบสีแดงผมว่าตัวนี้ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่สวยนะครับ โช้คหลังก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ ขนาดยางหลัง แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ขอบสิบเจ็ด เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ แม็กก็เป็นห้าก้านเหมือนกัน เหมือนกับล้อหน้านะครับ ระบบเบรกนะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับตัวนี้ ก็เวฟทุกรุ่นนะครับ จะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ จะไม่ใช่ดิสเบรกหลังนะ จับหลังก็เป็นสีดำเงานะครับ ครอบเรือนไม้นะครับ เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ หน้าปัดเรือนไม้ก็ยังใช้สาย เป็นเข็มอนาล็อกอยู่นะครับ มีบอกน้ำมันบอกเกียร์นะครับ สวิตช์ด้านขวาเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวนะครับ มีอะไรอีกนะครับ นี่บางโซ่ก็เป็นสีบอลนะครับ สีเดียวกับสวิงงานเลยครับ บางโซ่นะครับ แล้วจะมีบอกการบำรุงรักษายางบำรุงรักษาโซ่นะครับ ควรเช็คขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ มีบอกหมดเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เวลาก่อนออกใช้รถนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องเช็คโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ ใต้เบาะนะครับ วางหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ มีบอกอัตราการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็จะมีสมุดรับประกันนะครับ เครื่องยนต์รับประกันสามปีหรือ สามหมื่น โลนะครับ ระบบหัวฉีดรับประกันห้าปีหรือ ห้าหมื่น โล ก็จะมีส่วนที่ระบบหัวฉีดนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดเร่งๆนะครับ กล่อง อี ซี ยู ตัวตรวจจับตำแหน่งเร่งๆนะครับ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวตรวจจับ ปริมาณออกซิเจนนะครับ ตัวนี้ คือห้าปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะ เข้าไปเช็คระยะนิดนึงนะครับ พันกิโลแรกนะครับ แล้วก็ หกพัน หมื่นสอง นะครับ ทาง Honda เขามีเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เวลามีปัญหาเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเองนะครับ ตัวนี้เราเคลมได้นะครับ นี่น้ำมันก็ถังใหญ่มากนะครับ น้ำมันก็เติมแก๊สเก้าหนึ่งหรือว่าแก๊สเก้าห้าได้เลยนะครับ อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนผมเคยลองนะ มันมีอาการสะดุดนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะหมดปัญหาเรื่องการสะดุดแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันก็โอเคแล้วครับ ใช้ดีมากนะครับ คร่าวๆนะครับ จุด รายละเอียดตัวรถก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะคลิปก็ถ่ายไปเยอะแล้ว นะครับ ดูราคานะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ อันนี้ดาวผ่านร้านนะครับ ทางร้านจัดไฟแนนซ์เองนะเพื่อนๆ ก็ผมก็บอกเกือบทุกคลิปนะครับ เรื่องการตารางการผ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าผมเขียนว่าบอกว่าดาวผ่านร้านนะครับ คือทางร้านเขาจัดไฟแนนซ์เองนะครับ ก็ใช้เงินดาวอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ส่งสิบสองงวดก็ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบสี่งวด สองพันหกร้อย นะครับ สามสิบหกงวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไฟแนนซ์ก็ใช้เงินเก้าบาท ส่ง สองพันเก้าร้อย ไปอีกสองบาทนะครับ มีสองไฟแนนซ์นะ ราคาอ่าการส่งก็อาจจะเกินกันอยู่ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ หลักสิบ อันนี้เฟซนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูได้ สงเกษตรยนต์นะครับ เฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับ สงเกษตรยนต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ต้องมีแอดนะครับเพื่อนๆ ก็ พิมพ์ได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ รถถามว่าตอนนี้มีเยอะไหมก็เยอะมากนะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้เยอะมากนะ แต่ว่ามันจะเป็นสีอื่นซะส่วนใหญ่นะครับ สีเทา ไม่ค่อยเห็นมานะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครสนใจก็ทางร้านเขา มีแบบ หลายสาขานะครับ มีประมาณ แปดถึงเก้า สาขานะ ครับ ถ้าสนใจทางร้านเขาก็หาได้นะครับ ไม่ต้องรอเลย หรือว่าอาจจะนั่งรอแป๊บนึงนะครับ เขาจะวิ่งไปเอาให้นะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ติดแบ็คลิสนะครับ อะไรพวกนี้ครับ สามารถบอกเขาได้นะครับ เดี๋ยวเขาช่วยเราได้นะครับ เออ ลืมบอกไปนะครับ ระบบ <laughs> ระบบไฟหลังนะ ไฟท้ายนะครับ เป็นยังหลอดมีไส้นะครับ ผมเคยถอดดูแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เป็นหลอดมีไส้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ใครรอตัวใหม่นะครับ ก็มาจัดก่อนเถอะนะ ผมว่า Honda น่าจะนานนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็ใครอยากดูรุ่นไหนตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้แบบนี้แหละนะครับ ล่าสุดเลยใหม่ๆเลยครับ คือราคาอยู่เท่าไหร่เราสามารถ ตัดสินใจได้เลยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปมานะ ราคาตัวรถไม่ค่อยลดราคานะครับ อาจจะแบบพอสูงๆแล้วแล้วก็เปลี่ยนโฉมไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดโฉมใหม่มาอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยลงและไม่ค่อยลดราคานะ ส่วนมากจะไม่ค่อยลดราคานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ